สวัสดีครับผมตรวจผลหวยฮานอยธรรมดาประจำงวดวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมก่อนอื่นนั้นกระผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อท่านนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยฮานอยประจำวันทุกวันนะครับหวยฮานอยธรรมดาประจำงวดวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมครับเลขห้าตัวห้าเจ็ดสามสี่เก้า ห้าเจ็ดสามสี่เก้าเลขสามตัวบนออกสามสี่เก้า สามสี่เก้าเลขสองตัวบนออกสี่เก้า สี่เก้าเลขสองตัวล่างออกแปดแปด แปด แปดฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยฮานอยธรรมดาประจำงวดวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมครับเลขห้าตัวห้าเจ็ดสามสี่เก้า ห้าเจ็ดสามสี่เก้าเลขสามตัวบนออกสามสี่เก้า สามสี่เก้าเลขสองตัวบนออกสี่เก้า สี่เก้าเลขสองตัวล่างออกแปดแปด แปด แปดฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยฮานอยธรรมดาประจำงวดวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมครับเลขห้าตัวห้าเจ็ดสามสี่เก้า ห้าเจ็ดสามสี่เก้าเลขสามตัวบนออกสามสี่เก้า สามสี่เก้าเลขสองตัวบนออกสี่เก้า สี่เก้าเลขสองตัวล่างออกแปดแปด แปด แปดฟังอีกครั้งนะครับ